สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทรัพย์ท่วมกระเป๋า สี่ปีนักษัตร เตรียมตัวเตรียมใจ คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่าน มาร่วมเปิดดวง สี่ปีนักษัตรนี้ค่ะ ที่มีเกณฑ์เงินท่วมกันแล้วนะคะ จะมีปีนักษัตรไหนบ้าง ตามมาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ปีนักษัตรแรกเลยนะคะ ท่านที่เกิดปีขาล การเงินคุณจะมีโชคมีลาภหรือได้เงินมาแบบฟลุกๆ ไม่ต้องลงทุนมาก หรืออาจได้เงินจากการทำงานหรือธุรกิจที่เติบโตค่ะ มีการต่อยอดหรือมีคนชี้ช่องทางผลประโยชน์รายได้ให้นะคะ ส่วนเรื่องการงานจะประสบความสำเร็จที่ดี เพื่อนร่วมงานเจ้านายให้การสนับสนุน ช่วยเหลือส่งเสริม มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล หรือได้ซื้อรถยนต์คันใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ วิธีเสริมดวงให้ทำบุญกับแม่ชี ถวายน้ำปานะ ทำบุญกับนักบวชนักปฏิบัติธรรม บริจาคเสื้อผ้า ชุดบวชเนกขัมมะ ไปสักการะบูชาเทพเจ้าที่เป็นผู้หญิง เช่น พระแม่กวนอิมนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดปีเถาะค่ะ การเงินจะสะพัดขึ้น มีช่องทางของผลประโยชน์รายได้เข้ามาดีขึ้นนะคะ มีโอกาสจะทำกำไรจากธุรกิจหรือการลงทุนได้เป็นอย่างดี ถือเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณเลยล่ะค่ะ เรื่องงานก็จะประสบความสำเร็จในทางที่ดี มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ได้งานใหม่ที่ดีขึ้น แต่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพ เพราะอาจจะมีงานหนักมากขึ้น และทำให้พักผ่อนน้อยนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะสมหวัง อาจได้รักคนที่มีอายุห่างกัน หรือได้คนที่มีอายุน้อยกว่า เป็นความรักต่างวัยค่ะ วิธีเสริมดวง ให้บูชาสักการะพระแก้วมรกต ศาลหลักเมือง พระพรหม บริจาคอุปกรณ์ทำความสะอาดสุขภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำยาล้างส้วม หรือทำบุญด้วยไม้กวาดรองเท้าก็ได้นะคะ มาถึงท่านที่เกิดปีมะโรงค่ะ การเงินจะมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆ ได้โชคจากพระหรือสมณชีพราหมณ์ การทำบุญบ่อยๆจะช่วยทำให้ดวงด้านการเงินดีขึ้นได้นะคะ หรือหากมีปัญหาด้านการเงินก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ค่ะ การงานจะประสบความยุ่งยากลำบากใจ มีอุปสรรคหรือมีคนคิดร้าย ให้ระวังปัญหาที่เกิดจากคนรอบข้างด้วยนะคะ วิธีเสริมดวงให้บริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ข้าวสารอาหารแห้ง และไปกราบไหว้สักการะบูชาพระวัดจีนเช่น วัดมังกรนะคะ มาปิดท้ายกันที่ท่านที่เกิดปีมะเมียค่ะ การเงินช่วงนี้จะมีช่องทางของผลประโยชน์รายได้ที่ดีขึ้น ได้เงินมากขึ้น หรือมีโชคมีลาภ ได้เงินก้อนโต การลงทุนต่างๆก็จะประสบความสำเร็จในทางที่ดี แต่ให้ระวังเรื่องข่าวหลอกข่าวลวง หรือการเซ็นสัญญา อาจจะทำให้มีเรื่องผิดพลาดวุ่นวายได้ในภายหลังนะคะ การงานประสบความสำเร็จไปในทางที่ดี มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือได้รับเกียรติได้รับรางวัลการชมเชย หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงานใหม่ และมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จหรือดีขึ้นได้นะคะ วิธีเสริมดวงให้ทำบุญบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง และไปสักการะบูชาพระปางป่าเลไล พระราหูก็ได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง สี่ ปีนักษัตรที่มีเกณฑ์ทรัพย์ท่วมกระเป๋าในช่วงนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ